โอ้ฟ้าลมแรงขนาดนี้เลย
ครับได้แล้วก็ตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์กับผม ITTIPAT บิลละโรจน์ทาง YouTube ittipat LiveTV ครับวันนี้ 16 กันยายน 2563 พายุดีเปรสชันในทะเลจีนใต้ตอนกลางทวีกำลังแรงขึ้นเป็นระดับพายุโซนร้อนแล้วนะครับและก็ยังคงมีทิศทางที่แน่วแน่มุ่งมาทางพื้นที่ภาคอีสานของประเทศไทยขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นประเมินนะครับว่าพายุลูกนี้จะรุนแรงในรอบทศวรรษครับและก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดอุทกภัยครั้งใหญ่เริ่มต้นกันด้วยประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาของประเทศไทยกันก่อนนะครับ โดยประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาของประเทศไทยพายุระดับ 3 โซนร้อนโนอึลมีผลกระทบตั้งแต่ 18 ถึง 20 กันยายนนี้นะครับโดยเมื่อเวลา 1 นาฬิกาวันนี้พายุดีเปรสชันระดับ 2 ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนระดับ 3 นะครับมีชื่อว่าโนอึลและเมื่อเวลา 4 นาฬิกาของวันนี้นะครับมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับเคลื่อนตัวด้วยความเร็วลม 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามตอนกลางและเคลื่อนเข้าสู่ทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนในช่วง 18 ถึง 20 กันยายนนี้ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นนะครับทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากกับมีลมแรงบางแห่งนะครับบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้โดยจะเริ่มมีผลกระทบในภาคอีสานก่อนหลังจากนั้นก็จะเป็นพื้นที่ภาคเหนือและภาคอื่นๆตามมานะครับที่จะมีผลกระทบในระยะต่อไปจึงเตือนให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ครับ มาที่การคาดการณ์ของ JMA หรือศูนย์อุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นที่คาดการณ์นะครับว่าพายุลูกนี้จะเป็นพายุที่รุนแรงในรอบทศวรรษครับศูนย์อุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นหรือ JMA ประเมินนะครับว่าพายุโซนร้อนโนอึลในทะเลจีนใต้จะทวีความรุนแรงได้เกือบถึงระดับพายุไต้ฝุ่นก่อนที่จะขึ้นฝั่งเวียดนามด้วยความเร็วลมใกล้จุดศูนย์กลางมากถึง 60 นอตหรือประมาณ 111 กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วลมกระโชกมากถึง 85 นอตหรือประมาณ 157 กิโลเมตรต่อชั่วโมงรัศมีนำของพายุกว้างไกลมากถึง 430 กิโลเมตรโดยพายุโซนร้อนลูกนี้จะรุนแรงเท่าที่เคยเข้าในภาคอีสานในรอบหลายสิบปีนะครับพร้อมกับเตือนประชาชนให้ระมัดระวังอันตรายจากลมกระโชกแรงและพายุลูกนี้จะรุนแรงในภาคอีสานตอนบนทั้งหมดให้เตรียมความพร้อมรับทั้งลมและฝนนะครับตั้งแต่ 18 จนถึง 20 กันยายนนี้ ด้านผู้อำนวยการศูนย์อุตุนิยมวิทยาทางทะเลออกมาประเมินนะครับว่าพายุลูกนี้จะเข้าอีสานทั้งลูกและจะทำให้เกิดฝนทั้งประเทศครับโดยดร.วัฒนากันบัวผู้อำนวยการศูนย์อุตุนิยมวิทยาทางทะเลกรมอุตุนิยมวิทยาประเมินนะครับว่าพายุโซนร้อนลูกนี้จะพัฒนาตัวเกือบถึง120 กิโลเมตรเทียบเท่าไต้ฝุ่นนะครับซึ่งมีความเป็นไปได้เพราะขณะนี้น้ำทะเลอุ่นครับและพายุลูกนี้ก็จะเคลื่อนเข้าอีสานทั้งลูกจะทำให้มีฝนทั้งประเทศและมีฝนตกหนักถึงหนักมากทั้งภาคอีสานรวมถึงลมที่กระโชกแรงในวันที่ 19 กันยายนตั้งแต่ 1 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกาและพายุลูกนี้ก็จะให้มวลน้ำมหาศาลนะครับส่วนปริมาณฝนที่สะสมนั้นนะครับก็มีตั้งแต่ 100 มิลลิเมตรถึง 200 มิลลิเมตรครับทำให้เกิดน้ำท่วมอย่างแน่นอนพร้อมกับแนะนำให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงเตรียมความพร้อมทั้งด้านที่อยู่อาศัยการขนของขึ้นที่สูงรถยนต์ให้นำไปจอดในที่สูงปลอดภัยและพายุลูกนี้ก็จะเคลื่อนผ่านภาคเหนือตอนล่างจังหวัดตากฝนจะปกคลุมเกือบทั้งเขื่อนภูมิพลครับสำหรับประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยก็ต้องเฝ้าระมัดระวังและติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็คอยอัปเดตเส้นทางของพายุลูกนี้ทุกๆ 6 ชั่วโมงครับขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาของไทยจะตั้งวอลลุ่มเพื่อแจ้งเตือนให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เสี่ยงรวมถึงการจับตาพายุลูกนี้ครับและทั้งหมดนี้คือดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์วันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ